มาแล้วครับพี่น้อง เจ้าถิ่นมาแล้ว โอเคเลย ไปแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง ยัดไปอีก ไต่ก้อนหินใหญ่ดู เรียบร้อยครับ กลับบ้านอีกแล้วเนาะ นี่ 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 โอ้ยครับ อีกครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยครับ สักกะพอพี่น้องเอ้ย ปลาในตัวนี้ พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้มาเลาะยิงปลาพี่น้องเอ้ย ครับ มันสิหมานบ่ พ้อกันยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ อากาศกำลังเย็นพี่น้องเอ้ย กำลังสิหนาวแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าฝนตก 4-5 มื้อมาติดต่อแล้วก็เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง ใบไม้ใบไรก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพุ้นนะ เขาก็เริ่มเหลืองครับ ข้างหน้าไกลๆ พู้นครับ เขาเริ่มเหลืองออกฮวงเหลืองใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ได้เกี่ยวเขาแล้ว ไปครับพี่น้อง ติดตามครับว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้ มีแต้มมีตัวให้เบิ่งบ่ ไปครับ นี่ครับหมายของเฮา ปลาแบดใส่งามพี่น้อง ใส่ 3 นิ้ว 4 นิ้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว หันข้างฟิวไก่บ้าง บ่ถืก เอาเบ็ดตีล่อพี่น้อง ให้มันไล่มา มันเหยื่อปลอมมันนะ อยู่เลิกต่างหากนะ มันเห็นนั่น เห็นเหยื่อปลอมครับ มันลอยๆ ไล่มา เดี๋ยว เดี๋ยว รุ่น 3 มาแล้วครับ มาแล้ว รุ่น 3 นิ้ว 4 นิ้ว บ่ถืก เห็นสองตัวครับ ผมอยู่ข้างหน้าพุ่น ไปแล้ว สี่ สามตัว สี่ตัว ป้าด ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง ใช่ละ ไปไกลแต่ มาแล้ว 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 เรียบร้อยปะ สอดปุ๊ดครับพี่น้อง เรียบร้อย แต้มแรกครับพี่น้อง ใส่งาม ให้ดูเด้อ เขาตะปลาเถอะเนาะ ครูบาเอ้ยนั่น ว่าแล้ว มันเขาปลาอันใด ดึงอย่างเดียวครับพี่น้อง ดึงมันออกมาครับ ข้างหน้านี่ นี่ เขาตะปลาครับ มันถืก แต้มแรกครับพี่น้องเอ้ย เห็นปะ ครับ แต้มแรก ใส่สันหลังเลยครับ เอาเบ็ดตีไล่มันออกมาครับพี่น้อง แต้มแรก ครับผม แต้มงามพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่งามครับ ใส่สันหลังเลย เดี๋ยวบ่ถึก เดี๋ยวคำ เดี๋ยว มันใหญ่ไม่ต้องแล้วพี่น้อง ปลาแบดใหญ่ครับ แต้มที่สอง เข้ามา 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 สามตัว สี่ตัว เอาตัวนี้ก่อน ใหญ่หมู่นี่ บ่ถืก ปาดโธ่ หมู่ใหญ่ครับ ปลาแบดหมู่นี่ นี่ตัวใหญ่ครับ มันนำมันปลาปลอมมา มันนำกบปลอมมา ไปแล้ว ไปแล้ว ตัวใหญ่กว่าหมู่นี่ เป็นหมู่ใหญ่ครับ เรียบร้อย เสียบเลยครับผม พุ่น เห็นบ่ ดีนี่พุ่นนะ แต้มที่สอง นี่ครับ แต้มที่สอง แต้มที่สองครับ ตัวนี้ ใส่สวยๆ 4 นิ้วครับผม 4-5 นิ้ว เอ้ย ใส่ 3 นิ้ว 4 นิ้ว อย่าหลุดเด้อ นะครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ นี่ เดี๋ยว แต้มที่สองครับพี่น้อง ครับ แต้มที่สอง แต้มที่สองครับพี่น้องเอ้ย ใส่งามครับ แต้มที่สอง หนังสติ๊กยิงปลาทำงานครับผม เดี๋ยว มันเห็นห้องพี่น้อง มันลงกลางวังเลยนะ ปลาแบดไง อยู่เลิกพุ่นนะ บาดนี้ บ่เข้าฝั่งเลย โอ้ อยู่กลางครับพี่น้อง อยู่กลาง บ่เข้าฝั่งเลยครับ หมู่ไงครับพี่น้อง สี่ห้าแม่นะ ผมคัดใส่ตัวเอาใหญ่ๆ นะ อ๋อ ตัวใหญ่อีหลีวะ หมู่ปลาในน้อยครับพี่น้อง เป็นหมู่ใหญ่เลยนะ ผมว่าบ่ต่ำกว่า 100 นะ พุ้นครับ กำคือปือเลยพุ้นนะ ซื่อหน้าผมพุ้นนะ ปวดเหลียอีหลีวะ มาแล้ว มาแล้วครับ ปลาแบดมาแล้ว ปลาคือลงเลิกเถอะลูกพี่ ปลาครับ มันย่านทางไหล มันลงพุ้นอยู่กลางวัง ยิงระยะไกล บ่ถืกเสย ปลาแบดใหญ่ครับพี่น้อง กำลังตีเบ็ดเข้ามาพอดี หันหน้ามาผมอยู่เด้อ มันหันข้างครับพี่น้อง มันหันข้างกันเดี๋ยว หันข้างแล้ว ที่ถืกบ่ถืก หันข้างแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ถืก โอ้ย เราจะได้แต้มที่สาม ตัวไงครับ เมื่อกี้นี่มันในน้ำตัวไงนะ มาเบิ่งหมายนี่ครับพี่น้อง น้ำใสติ้ง เบิ่งครับ มันจะเป็นจั่งใด พุ้นครับ ปลามันนั่นกินต้นบัว อันต้นกระจับครับ ย่ำย่ำย่ำซื่อหน้าของมัน นกเป็ดกะหลาย แต่ว่ามื้อนี้บ่เอานกเป็ดครับมื้อนี้ มื้อนี้ขอเอาปลาก่อน ไปครับ ลงไปเบิ่ง เป็นจั่งใด ลุยเลย ปลาแน่ไงครับพี่น้อง เห็นแต่หาง เดี๋ยว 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 มันออกจากพุ่มไม้กัน มันกำลังกินอหย่างวะ ไม่เห็นผมนะ เห็นละ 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 อ๋อ ตัวไง เรียบร้อย บ่ถืก บ่ถืกครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เสียดายครับวะ บักหลายตัวครับพี่น้อง ไปแล้ว คนตัวหนึ่ง บ่ถืก ป๊าด ยิงกระจอบ่ถืกเป็นเด้อไงวะ งึดไหล เป็นไปได้อย่างไร ยิงกระจอบ่ถืก พี่น้องเอ้ย มันงึดแต่ของยังแต่ ไปครับ <laughs> เลาะกันไปทั้งคน ป๊าดครับ หมูปลาแบดนี่ หมูนี่เลย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ป๊าด หมูเนี่ยผม หมูไง หมูไง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ให้หลุดเด้อ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ใส่สวยครับผม พูดนะ พูดพี่น้อง พูดนะ พูดนะ พูดไหนวะ โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ป๊าด หมูแม่ หมู สี่หาแม่ ตัวนี้ครับ แจ๋ว แจ๋ว ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ย ของ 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 นะเขาเว้ย ของเรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย หลุด หลุด ได้ของ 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 เอ้ย สวยครับ สวยงาม ตัวนี้ สวยครับผม โอ้ย แม่ไข่ยังดี ครับคุณนะ น้องเลี้ยงครับผม ใส่งามครับผม แจ๋ว พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ปลา <coughs> แบดใหญ่หลุดครับพี่น้อง หลุดลงคลองนี่ เนี่ย คลองเสียไก่เนี่ย โอ้ ครับผม นี่ เดี๋ยวครับ ปลาหมึกเลย ตัวใด ตัวใดก็ได้ บ่ถืก ปาดโธ่ จะได้หลุดลงคลองน้ำ โอ้ยครับ ปลาแบดตัวบักใหญ่ นิดไหล มันอยู่เลิกบาดเนี่ย โอ้ จะยิงถือมันมานี่ เลิกบาดนี่ ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ บ่ถืกครับพี่น้อง ฟ้าวโพด ดอกโง่มาแล้ว ไปมาแล้ว โอ้ยครับพี่น้อง <coughs> ปลาแบดตัวไงนะ จะได้ไปหลุดลงคลองใส่ไก่ไปเลยอาลัด โอ้ย ปลาแบดไง อีกแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ ยังไม่ยังก็ตัวแรกเมื่อกี้ยิงได้นะ ถ้าก็พอได้ ก็พอได้ครับ ถืกหัวครับ ตายคาเลยบาดนี้ครับ ต้องถืกจังซี่ ต้องจังซี่ ตุ้มตายคาครับพี่น้อง ถืกกระบาลเลย นี่ เมื่อกี้นี่ไปนำน้ำเสียครับพี่น้องเลย เสียดายเหมือนกันครับพี่น้อง นี่ ต้องเจอจังซี่ กระบาลเลย ตัวคู่พี่น้อง ตัวคู่ ตัวคู่ครับ ตัวคู่ ยิงลอดท้อง โอ้ ลงมาน้ำอีกเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ครับ ปลาแบดอยู่นี่หลาย กำลังสิบอกว่าอยู่นี่ ปลาดับแนวแล้ว บ่แม่นครับ <laughs> มันกำลังว่าสิว่าพอดี ปลาบักหลายเลยบัดนี้ ปลาแบดอะ มีน้ำลึกต่างหาก ขึ้นมาอีกหน่อยนะ ตัวคูณครับผม สุยท้อง นี่ตามพด เสร็จละ ไปแล้วครับ เข้ากลางแล้ว ลูกดอกตู้มัด ลูกดอก ใส่หินทั้งหลาย ยิงกับว่าทะลุ มา เข้ามา เข้ามาอีก เรียบร้อยบ่ บ่ถืก บ่ถืกอีกอะ ขี้ไล่เถอะวะ หมดนี่ละมา มันไปใส่อะ บุญครับปลา เนาะ ปวดแขนนี่นี่ ยิงแล้วก็ได้ ยิงบ่ถืกอะ เฮ้ย มา เข้ามาฟังแล้ว กำลังฝนลูกดอกพอดีครับ ดอกมันตู้ ยัดไปอีก ไก่ก้อนหินใหญ่ดู เรียบร้อยครับ กระบาลอีกแล้ว ใส่กระบาลเลยนะ นี่อะ มา เรียบร้อยครับผม ถึงจุดตายแล้วผม เรียบร้อย นี่ นั่นน่ะ แต้มที่สี่มาแล้ว มีแต่ปลาแบดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แจ๋ว ปลาแบดแน่พี่น้อง สองตัว ใส่พร้อมงาม จะเข้ามาพี่ล่ะ เมื่อกี้ผมเราดอกคมพิษบัดนี้ ตัวนี้ผมยิงระยะไกลเลยนะ อยู่ไกลเติบครับพี่น้อง ตัวนี้ เบิ่งครับ ข้างหน้ามีแต่ลูกปลาในแอ้วไอ้ต่อย แต่ว่าแม่นบ่เห็นน่ะนะ ถือว่าใหญ่เติบครับตัวนี้ เสียวตัวทางขวามือครับ มันก็ในอวยตัวอยู่นะ มันหันหน้ามาทางผม อวยตัวเถาะครับ ลูกปลาใน ป๊าดโธ่ บ่อวยตัวครับพี่น้องเอ้ย ถ้าอวยตัวใครอยู่ ไปเติมกันครับผม เมื่อกี้นี่สี่แล้ว นี่แต้มที่ห้ามันสิหมานบ่ อวยตัวไหม <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง เจ้าถิ่นมาแล้ว ตกงี้เลย ไปแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง ถืกหม่องตายอีกแล้วบาดนี้ บ่มีดิ้น มา ก็ต้องฝืน ข้างในเราไปหรอก เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย แจ๋ว บอกแล้ว ของแท้ มาแล้ว ตัวนี้เลยปะนี่ ตัวนี้ มาใกล้ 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 หันข้างไป หันข้างเถาะ หันข้างแล้วพี่น้อง หันข้างแล้วสุยหัวปุ๊ด โอ้ย เดี๋ยวจอยิงมาถืก อยู่ไกลยิงถืก แนวไหน มาไหม ออกมาไหม โอ้ครับ หัวเหลือนเลยครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ยิงถากหัว ยิงสูงกว่าเมื่อกี้นี่ หัวเหลือนเลยนะ มื้อนี้เปลี่ยนยางมันเป็นยาง 8 มิลครับมื้อนี้ เรียบร้อย อู้ ถึงแล้ว โอ้ เมื่อกี้ผมแบ่งนะตัวใหญ่เมื่อกี้นี่ ตัวใหญ่มันออกหน้านะ โอ้ย อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย บ่ไกลเลยบัดนี้ อยู่ไกลบ่ ยิงอยู่ไกลคือยิงถืกแม่นแท้ อยู่ไกลก็ถืกดีแท้ เฮ้ย ปลาในหนังครับพี่น้อง เขาเอิ้นปลาในหนังนี่ เห็นแวบๆ บ่มีเกล็ดนะ คิดว่าปลาในหนังอะนะ มา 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 คิดว่าถืกครับพี่น้อง ถืก ถืก ปลาในบ่มีเกล็ด เขาเอิ้นปลาในหนังอะนะ นี่ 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 แม่นบ่ แม่นบ่ ไม่จังไหน พี่น้อง นี่ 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 โอ้ยครับ อีหลีครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยครับ สักกะพอพี่น้องเอ้ย ปลาในตัวนี้ พี่น้องเอ้ย สักกะพอ พี่น้อง แป๊บนึงครับผม มายิงปลา 3-4 ปีสักกะพ้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ สักกะหมานครับพี่น้อง ปลาในหนัง เบิ่งครับผม สักกะได้นะครับพี่น้อง เนี่ย ปลาในหนังครับพี่น้องนี่ เอิ้นปลาหมูนะ เบิ่งครับผม เกล็ดบ่มีเด้พี่น้อง สักกะพ้อนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ แจ๋ว ไปครับพี่น้อง ปิดคลิปกลับห้องครับบาดนี้ หมานครับพี่น้องมื้อนี้ สอง สี่ ห้า หกตัวครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาแบดห้าตัว ปลาในหนังตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ครับ ยิงปลามาหลายๆ ปีสักกะพ้อ สักกะได้ครับพี่น้องเอ้ย สักกะพ้อโตมันนี่นะ โอ้ยครับ นี่ เบิ่งครับพี่น้อง บ่มีเกล็ดเด้พี่น้องนี่ เกล็ดเป็นมะย่อมมะย่อมนะ โอ้ย แจ๋วครับพี่น้อง <laughs> สักกะได้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ แจ๋ว ไปครับพี่น้องครับห้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าจะไปทางไหน รอลุ้นรอชมรอติดตามครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับเด้อ ไปผมครับผมครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ